สวัสดีค่ะ นายค่ะ
น้ำฝนค่ะ
กลับมาเจอกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะสำหรับกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ พวกเรานะคะเดินทางมากันถึงที่จังหวัดปทุมธานีเลยค่ะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้คือกิจกรรมอะไรนะคะน้ำฝน
กิจกรรมพัฒนาโรงเรียนณโรงเรียนวัดบางคูวัดจังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่บริเวณโดยรอบโรงงานบางยี่ขันนะคะ ของเราอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ โรงงานบางยี่ขันของเราเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญ แล้วก็เข้าพัฒนาโรงเรียนและชุมชนแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง และกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้นะคะ ThaiBev จิตอาสาพัฒนาชุมชน ได้ร่วมมือกับชุมชนดีมีรอยยิ้มจัดทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ
ในส่วนของพี่ๆทีมจิตอาสาที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ประกอบด้วยพี่ๆพนักงานจิตอาสาจากสำนักงานใหญ่ และพี่ๆพนักงานจิตอาสาจากโรงงานในพื้นที่ใกล้เคียงชุมชนวัดบางคูวัดแห่งนี้ค่ะ อาทิเช่น โรงงานบางยี่ขัน บริษัทไทยเบเวอเรจโลจิสติก บริษัทเสริมสุขค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีนักเรียนจากโรงเรียนวัดบางคูวัดและชาวบ้านในชุมชนนะคะ มาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่พวกเราจะทำกันในวันนี้นะคะ มีมากมายเลยค่ะ ทั้งการปลูกผักสวนครัว ทำโรงเพาะเห็ด
และทำบ่อเลี้ยงปลาเพื่อเป็นอาหารกลางวันให้กับน้องๆ รวมทั้งการทาสีโดยรอบบริเวณโรงเรียนด้วยค่ะ
โอ้โห อยากเห็นภาพบรรยากาศตอนที่พวกเราทีมจิตอาสาช่วยกันพัฒนาและปรับปรุงพื้นที่ในโรงเรียนกันแล้วค่ะพี่นาย
ใช่เลยค่ะน้องน้ำฝน ถ้าอย่างนั้นตามพวกเราไปทำกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้กันเลยค่ะ
นะคะสวัสดีพี่นะคะจิตอาสาทุกท่านที่เดินทางมาถึงโรงเรียนวัดบางคูวัดแล้วนะคะ
พัฒนาชุมชนบางคูวัดและเลือกที่จะมอบโครงการดี
เพื่อนๆจิตอาสาทุกท่านนะครับและรวมทั้ง นักเรียน
ตรงไหนเนี่ย ในนามของตัวแทนของ
สำหรับที่ทีปืนอิวรอสักครู่นะครับน้องกำลังทยอยนะคะออกมาเรื่อยๆตอนนี้กำลังอบอยู่นะคะบอกเลยว่าสดใหม่มากๆนะครับ
คุณครูในโรงเรียนวัดบางคูวัดนะคะคุณครูรู้สึกแบบ ดีใจแล้วก็เด็กๆทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมเขาก็มีความตื่นเต้น และเป็นการปลูกฝังให้เขาเนี่ยมีความจิตอาสานะคะ ในนามของโรงเรียนก็ขอขอบคุณมากนะคะ
แล้วก็โออิชินะคะรวมถึงน้ำสีต่างๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูหนึ่งนะคะที่เป็นคุณครูที่ดูแลนะคะในส่วนของ โครงการนะคะแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนวันนี้นะคะและคุณครูรู้สึกดีใจ กับเด็กๆนะคะที่จะได้มีโอกาสนะคะในการเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะที่ทางบริษัทไทยเบฟเนี่ยได้เข้ามานะคะส่งเสริมตรงนี้ทำให้เกิดการเรียนรู้โดยการปฏิบัติจริงนะคะน้องๆก็จะได้เห็นของจริงนะคะและจะได้เลี้ยงปลาจริงๆจะได้ทำเห็ดจริงๆจะได้ปลูกผักจริงๆก็รู้สึก ดีใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ
มีความสุขมากค่ะ แล้วก็ได้เห็นความร่วมมือร่วมใจของน้องๆ แล้วก็พนักงานของเราอะค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนาชุมชนบางคูวัดช่วยพัฒนาส่งเสริมให้น้องๆได้มีโครงการอาหารกลางวันอย่างนี้ค่ะ
ก็อันนี้ก็จะจะเห็นว่ามันจะเป็นภาพที่เราไม่ได้หาโอกาสนี้ได้ง่ายๆนะคะถึงว่าอากาศจะร้อนหรือว่างานก็ค่อนข้างจะเป็นงานที่พี่ๆบางคนก็ไม่ถนัดแต่ว่าทุกคนก็มีความร่วมมือร่วมใจก็สามัคคีกันเป็นอย่างดีค่ะ
และนี่นะคะก็คือภาพกิจกรรมการทำจิตอาสาในครั้งนี้ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าพี่ๆไทยเบฟเนี่ยช่วยกันพัฒนาและปรับปรุงโรงเรียนกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าหากว่าคุณครูและน้องๆนะคะ ที่ได้มาโรงเรียนเนี่ยจะต้องชื่นชอบแล้วก็มีแต่รอยยิ้มแน่นอนค่ะ
ค่ะก็สำหรับกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้นะคะ ก็สิ้นสุดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งหน้านะคะ จะเป็นอะไรรอติดตามได้ที่ Facebook Page อาร์ ซี เอ็ม Activity ได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ